ต้องหาเวลาให้ตัวเองให้มากที่สุดเนื่องจากช่วงนี้เอ่อไฮป์ได้รับความสนใจและได้รับคำถามเยอะนะครับไม่ว่าจะเรื่องแผนเรื่องการเข้ามาในข้อมูลต่างๆเรื่องกองทุนต่างๆนะครับอันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนก็คงจะเจอคำถามนี้เอ่อพอพี่ตู่ชวนผมมาคุยด้วยผมก็เลยถือเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็ ถ้าเห็นภาพผมตอนนี้จะขำก็คือผมก็ไลฟ์สไตล์ง่ายๆผมก็กินข้าวไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยถ้าปกติก็ไม่ได้ออกเสียงแบบนี้ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเนื่องจากเดี๋ยวมีชุลมุนอีกหลายเรื่องครับมีทั้งนัดนัดเจอกันด้วยไปโรงงานด้วยอะไรด้วยอะไรต่างๆก็เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับทุกท่านในการทำธุรกิจ โจทย์ที่พี่ตู่ให้ผมมาก็คือทำความเข้าใจทุกท่านเห็นอนาคตข้างหน้าแต่ก่อนจะถึงไปอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราเอาเรื่องวันนี้ก่อนนะครับ อนาคตข้างหน้าเดี๋ยวที่ว่าเราวางแผนยังไงเดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบด้วยผมคงใช้เวลาตรงนี้ไม่มากเมื่อกี้ได้ฟัง เพอผมไม่ได้ฟังตอนเริ่มต้นว่าเอ่อที่กำลังคุยอยู่ชื่ออะไรไม่ทราบเมื่อกี้ชื่ออะไรนะครับบรรยายได้ดีนะครับบรรยายได้ถูกต้องแล้วครับเรื่องการแผนต่างๆทำไมคนบรรยายไม่ตรงกันอะไรไม่ตรงกันทั้งหมดทุกนี้มันเป็นช่วงข้อเลี้ยวข้อต่อหลายเรื่องนะครับ มันเป็นเรื่องข้อเลี้ยวข้อต่อหลายเรื่องเพราะว่าเราจะมีการใช้ระบบใหม่ที่เมื่อวานก็คุยกับพี่ตู่ไปแล้วระบบใหม่ใน วันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยเราจะปล่อยละเราจะปล่อยระบบใหม่เพราะเรามั่นใจแล้วว่า เอ่อ เอ่อเรื่องของกองทุนโครงสร้างต่างๆเรียบร้อยแล้วแล้วเราจะจ่ายโบนัสได้วันแรกที่เราจะแสดงผลทั้งหมดคือวันที่หนึ่งเมษายนนี้ นะครับ ก็เลย หลังหนึ่งเมษายนอาจจะเป็นวันที่สองหรือสามเนี่ยเราจะปล่อยระบบใหม่ออกมาซึ่งระบบใหม่กับแผนเก่าเหมือนกันไหมคำตอบคือเหมือนกันครับ เอ่อให้ไม่เอาเปรียบไม่ไม่ขโมยไม่ขี้โกงแน่ๆนะครับเจตนาที่ผมสร้างระบบนี้ขึ้นมาก็เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้รับ ผลประโยชน์สูงสุดในการทำงานของแต่ละท่านผมจ่ายได้สูงสุดแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สินค้าประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะถ้าต่ำกว่านี้สินค้าก็ไม่มีคุณภาพ นะครับสินค้าเนี่ยจะประมาณหนึ่งในสี่ก็จริงๆทุกสินค้าในโลกนี้ก็ราคานี้แหละครับหนึ่งในสี่ หนึ่งในห้า หนึ่งในเจ็ด หนึ่งในแปดไม่ว่าจะเป็นซิงเกิลหรือขายในแบรนด์เนมต่างๆกระเป๋าแบรนด์เนมใบละ สามหมื่น ต้นทุนจริงๆไม่ถึงหรอกครับ นะครับไม่ถึงไม่ใช่ไม่ถึง สามหมื่น นะไม่ถึงหมื่นด้วยซ้ำก็ถึงขายได้ราคานั้นแล้วทำ ad ทำแบรนด์ทำโฆษณาได้ในแง่ของไฮป์ เราเอาค่าโฆษณาค่า ad ต่างๆมาใส่ในคำว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เองนะครับ นั่นนั่นคือหลักการที่เราสร้างขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่นี่แผน binary ก็ไม่มีการ ไม่มีการจำกัดความสามารถของท่านว่าเดือนนึงจะต้องได้แค่สามสิบห้าล้านนะเต็มที่เพราะเดี๋ยวไม่นั้นจะ overpay ในระบบที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่ก็จากการเรียนรู้ระบบเก่าละครับจากการเรียนรู้ประสบการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมดเอามาใส่ในไฮก็คือท่านสามารถจะทำเดือนละสามร้อย หกร้อยล้านต่อเดือนแล้วแต่ท่านครับไม่มีใครจำกัดท่านได้ เราไม่จำกัดเรื่องนี้เลยไม่ว่าจะจำนวนการจับคู่เราจะจับไปถึง infinity ตลอดไปนะครับไม่ว่าข้างล่างจะเป็นขนาดไหน ท่านได้หมดท่านอยู่ข้างบนข้างล่างลงไปเป็นแสนชั้นผมสมมุติเฉยๆนะถ้าแสนชั้นนี่คนมันมหาศาลมากไม่รู้จะกี่สิบล้านคนแต่เราสมมุติตัวเลขตามทฤษฎีหลักการที่เราคำนวณมาแล้วเนี่ยไม่มีปัญหาที่เราจะจ่ายถึงข้างล่างสุดให้ท่าน การจับคู่การจ่ายโบนัสแบบค่าแนะนำตลอดทุกครั้งที่มีการสั่งซื้อของ ของคนที่เราแนะนำตรง หรือโบนัสกลุ่มก็จ่ายขึ้นทุกครั้งที่เป็นโบนัสเป็นการคำนวณจากสายเลือดของท่านหรือผู้ที่ท่านแนะนำตรงแล้วไปแนะนำต่อ นะครับทำไมใช้คำนี้เพราะว่าบางครั้งเนี่ยในกลุ่มของท่านที่อยู่เนี่ยมันก็จะมีจาก upline ซึ่งสปอนเซอร์ด้วยตัวเขาเองแล้วมันต้องลงมาข้างล่างเพราะอะไรเพราะเราเป็น binary มันติดตัวได้แค่สองเองครับยังไงมันก็ต้องลงข้างล่างมันเป็นการรวมพลังที่ดีที่สุดครับ binary เพราะนั้นเรื่องแผนเนี่ยอาจจะมีการพูดตรงบ้างไม่ตรงบ้างเดี๋ยวท่านก็ยึดถือจากวิดีโอของบริษัทที่ผมส่งให้พี่ตู่ไปแล้วนะครับตัวนั้นยึดถือได้เลยครับว่าเป็นตัวเต็มตัวเต็มแต่ว่าลีลาแต่ละคน บางท่านอาจจะนั่งคุยบางคนอาจจะยืนคุยอันนี้ผมก็คุยเล่นนะครับอาจจะลีลาไม่เหมือนกันแต่คำตอบ ผลสุดท้ายต้องเหมือนกันเพราะว่ามันมาจากต้นตอเดียวกันแต่ลีลาแต่ละคนไม่เหมือนกันหรอกครับ นะฮะอันที่หนึ่งอันที่สอง บางส่วนมันจะใหม่มากก็ต้องระมัดระวังในการสื่อสารว่านี่ใช้หลังวันที่หนึ่งเมษายน นะครับแต่ทั้งหมดอย่าไปกังวลเลยครับสิ่งที่เราวางแผนไว้แล้วทำอยู่ตอนนี้ก็คือ หลังหนึ่งเมษายนทุกท่านจะได้รับคู่มือหรือเรียกว่า handbook นะครับคู่มือของแผนระบบแนวคิด vision ต่างๆการ name list การติดตามงานการสร้างงานจิตประภัสสรในเรื่องของการเป็นผู้ให้ ต่างๆพวกนี้จะอยู่ในคู่มือหมดนั่นหมายว่าทีมงานของทุกท่านเนี่ย จะได้รับข้อมูลตรงกันหมดแต่ก็เดิมอะครับเขาก็จะเอาข้อมูลนี้ไปแชร์ไปบอกต่ออาจจะไม่เหมือนกันเพี้ยนบ้างแต่ว่าเพี้ยนหมายถึงเพี้ยนในลักษณะของลีลาแต่ละคนนะครับแต่คำตอบเหมือนกันครับว่าค่าแนะนำเราจ่ายไม่มีไม่มีการจำกัด จับคู่เราก็จ่ายไม่มีจำกัดนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทั้งหมดไม่มีคำว่าจำกัดเรามีวิธีจำกัดให้ไม่ overpay ที่ทุกท่านรู้จักอยู่แล้วและผมกล้ายืนยันเลยครับ เจมของทุกท่านจะมีเยอะเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะครับต่อไปในชีวิตท่านเนี่ยเจมก็คือของใช้ในชีวิตประจำวันที่ท่านต้องการไม่ว่าจะเป็นระดับแบรนด์เนมหรูหรือระดับชาวบ้านน้ำปลาร้าเราก็มีให้นะครับอย่างที่เรามีการ นัดผู้นำเอ่อยี่สิบแปดท่านที่ สามสิบสี่ สามสิบสองท่านที่ที่ติดตัวกับผู้นำด้านบนแปดท่านเนี่ยไปทานข้าวด้วยกันเมื่อผมจำวันที่ไม่ได้ละ สิบ สิบใช่ไหมรู้สึกจะสิบกว่ามีนานะครับก่อนวันที่สิบเจ็ดมีนาเนี่ยเรามีการจัดเลี้ยงอ๋อรู้สึกจะเป็นวันที่สิบเอ็ด นะครับในวันนั้นเนี่ยเราก็มีการเอาน้ำปลาร้าจากโรงงานโดยตรงเลยมี จี เอ็ม พี มีลักษณะเรียกว่าถูกต้องตามมาตรฐานทั้งหมดเนี่ยไปแสดงก็คือไปให้ชมไปให้ลองชิมกันหลายๆท่านก็ชอบมากดูตัวผมเองก็ชอบนะครับ เอ่อไม่ไม่เพิ่งรู้เพิ่งรู้เหมือนกันว่าน้ำปลาร้าสามารถทำอาหารเนี่ย เป็นอาหารสากลได้เยอะมากแล้วก็ทำได้อร่อยนะครับข้าวผัด ผัดหมูผัดแหนมอะไรต่างๆมีเยอะไปหมดเลยวันนั้นนะครับอันนี้ก็คือจะชี้ให้เห็นว่าเจมของทุกท่านอย่ากังวลนะครับไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าสินค้าที่ท่านเห็นในวันนี้ แต่กล้าจะพูดเลยครับว่าจะเป็นสินค้าทุกอย่างที่ท่านจะใช้ในชีวิตประจำวันนั่นแหละไม่ได้เสียของแน่ๆท่านอาจจะไปอยากได้พัดลมมือถือ ทองคำหรือตั๋วเครื่องบินตั๋วหนังเติมน้ำมันรถ พวกนี้คือแผนที่เราวางไว้ข้างหน้าโปรแกรมเราสำรองเรื่องพวกนี้ไว้หมดแล้วครับเพราะฉะนั้นขอให้สบายใจ กลับมาเรื่องของช่วงช่วงนี้จะวุ่นวายหน่อยเพราะมันมีเรื่องของการส่ง template เดี๋ยวจะต้องนู่นจะต้องนี่ก็เลยยุ่งไปนะครับแต่ทั้งหมดเนี้ย มันเป็นเรื่องเดียวครับก็เพราะเราต้องการจะให้จริงๆจริงๆคำว่าชื่อ Hype เนี่ย เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อประมาณปีที่ผ่านมาหนึ่งปีนะครับผมคุยกับโปรแกรมเมอร์ก็มีการจะตั้งชื่ออะไรกันดีจากประสบการณ์ผมในการทำเนี่ยผมก็ไปปรับเรื่องโครงสร้างแผนอะไรต่างๆแต่ต้องมีต้องมีโปรแกรมเมอร์ที่คู่ใจเราได้จริงๆก็คือเขียนให้เราได้ก็พอดีผมโชคดีรู้จักกับคุณอาเตอร์มานานแล้วปีนี้แกก็อายุไม่น้อยแล้วสี่สิบ เขาก็ตั้งบริษัทเป็นบริษัทซอฟต์แวร์เลยนะครับผมก็ไปถือหุ้นไขว้กับบริษัทเขาเขาก็มาถือหุ้นไฮผมก็ถือหุ้นเขา ทำไมผมชอบให้มีการถือหุ้นและเป็น partner เหมือนที่ทุกท่านเป็น partner นี่แหละครับเพราะคำว่าเป็น partner คือความเป็นเจ้าของ เมื่อมีความเป็นเจ้าของสูงเนี่ยทุกคนจะเกิดความรักในสิ่งที่ตัวเองเป็นเจ้าของ นะครับ สิ่งที่ เราแสดงออกก็คือตั้งแต่เริ่มชื่อแล้วครับชื่อเนี่ยก็มีการให้มีการดูชื่อกันหลายชื่อครับจะชื่อนี้ดีไหมชื่อนี้ดีไหม เอ่อคุยไปคุยมาอาร์เตอร์นี่แหละเป็นเป็นคนคิดชื่อนี้ขึ้นมาชื่อไฮดีไหมจริงๆเขามีให้หลายชื่อนะครับ แต่ผมเลือกไฮ เพราะว่าผมรู้ว่าสักวันหนึ่งมันจะต้องเพี้ยนเป็นคำว่าให้ในภาษาไทยแล้วผมรู้ว่ามันไปพ้องเสียงกับ คำว่ายอมรับ หรือเอ่อเป็นการยอมรับอะฮะของภาษาญี่ปุ่นถ้าเกิดทุกท่านเคยได้ยินคำว่าให้ให้อะไรนะเพราะฉะนั้นเราเลยไม่ได้ถือสาถ้าใครจะพูดภาษาภาษาไทยง่ายๆของบริษัทไฮว่าให้ เพราะมันก็คือบริษัทที่เราเต็มใจอยากจะให้จริงๆคือให้เรื่องโบนัสให้คุณภาพสินค้าให้ความจริงใจทุกเรื่อง เมื่อประมาณ สี่ห้า เดือนที่แล้วผมเจออาจารย์ ผมได้คุยกับอาจารย์สริยาหรือพี่แต้วนะครับพี่แต้วได้คุยกันพร้อมกับอาจารย์นงรัก อาจารย์นงรักก็คุยเรื่องสภากาแฟตั้งแต่ตอนนั้นแล้วผมก็มองเห็นว่าเรายังขาดอยู่เรื่องนึงในการทำลักษณะตลาดเครือข่ายหรือคือเครือข่ายอย่าไปมองว่ามันเป็นเรื่องขายตรงเป็นเรื่องอะไรไม่ใช่หรอกครับจริงๆมันคือเรื่องของระหว่างคน เราทำไงดีให้คนเกิดความอบอ้อมอารีเกิดความรักซึ่งกันและกันเกิดความเมตตาจิตให้กันและกันอย่าอย่าแกล้งอย่าขโมยกัน อย่า อย่าเอาเปรียบกันถ้าเราทำแบบนี้ได้เนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ที่บริษัทหรอกครับแม้แต่ที่บ้านในสังคมทั่วไปมันก็มีความสุขได้ทุกท่านคงเห็นคงเห็นด้วยกับผมนะครับ เหมือนที่ทุกศาสนาพยายามจะสอนให้คน ความเชื่อทุกลัทธิจะสอนให้คนเนี่ยรักคนในลัทธิหรือเกิดความเชื่อด้วยกัน ไฮเนี่ยที่ผ่านมาหรือประสบการณ์ที่ผมผ่านมาในหลายปีเนี่ยในขายตรงทุกบริษัทเนี่ยที่ผมบริหารมาเนี่ย ประมาณ แปดเก้า บริษัทดูแลทวีปเอเชียมาก็ต้อง สองสาม บริษัทคือดูแลมี จี เอ็ม เป็นคนต่างประเทศ เป็นกัมพูชาลาวอินโดนีเซียฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นลูกน้องผมมาก่อนเนี่ย สิ่งที่เราพยายามสร้างมากที่สุดก็คือทำยังไงดีให้องค์กรไม่มีการแย่งกันไม่มีการขโมยสายงานไม่มีการ ตำหนิซึ่งกันและกันแต่มีแต่คำแนะนำที่ดีให้ต่อกัน มันต้องมาคำเดียวครับจากรากฐานของจิตใจ นะครับที่ดีพอมันอาจจะเป็นคำที่แบบดูสวยหรูแต่เรื่องจริงเราพยายามทำเรื่องนี้มาก ทุกบริษัทเราพยายามจะสอนตั้งแต่บริษัทแรกที่ผมทำงานแล้วพยายามจะสอนให้คนเราเนี่ยอย่าแย่งสายงานให้รักซึ่งกันและกันอะไรต่างๆนะครับ แต่จริงๆคำนี้มันมีมาแล้วอยู่ในอยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้า อันนี้ผมขอขออนุญาตอีกครั้งเราไม่ได้พูดเรื่องศาสนานะครับเราพูดถึงคนบุคคลหนึ่งเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละ คิดถึงเรื่องหลักการในการที่จะทำให้คนเรารักกันแล้วแล้วมีกรอบในการทำงานแบบสายกลางแบบสบายใจก็เลยเกิดคำสอนตรงนี้มาเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีที่แล้ว ผมได้เจอพี่แต้วพี่แต้วคุยกับผมเรื่องนี้ ที่มันขัดกับความคิดผม ที่ผมเรียนรู้มาจากฝรั่งมาตลอด ว่าถ้าเกิดอยู่ในอยู่ในขายตรงอยู่ในธุรกิจเนี่ยห้ามพูด สามสี่ เรื่องไม่ว่าจะเรื่องการเมือง เรื่องศาสนานะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆเนี่ยห้ามพูด แล้วมานั้นที่ผมคุยกับพี่แต้วพี่แต้วมีการแสดงให้ผมเห็นว่าคำว่าศาสนาพุทธหรือคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือคำสอนของผู้ชายคนนี้ มันใช้ได้กับทุกเรื่องมันใช้ได้กับธุรกิจซึ่งมันก็เรื่องจริง อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติต่างๆถ้าเรายกคำว่าบาลีทิ้งไปเพราะตอนนั้นเขาไม่ได้ใช้ภาษาแบบที่เราคุยกันทุกวันนี้ไม่ใช่ภาษาไทยถูกไหมครับเป็นภาษาบาลีเป็นภาษาที่ เขาคุยกันตั้งแต่ต้นกำเนิด เราอย่าไปมองว่าประเทศไหนเลยถ้าความเชื่อของเรามาจากคริสต์ก็บอกว่าต้นกำเนิดมาจากบุคคลชายหญิงคู่แรกแล้วไปทั่วโลกเพราะฉะนั้นจริงๆเราก็พวกเดียวกันหมด แต่แต่คนเราไม่ว่าต่อให้บ้านเดียวกันยังความคิดต่างกันได้เลยแต่ถ้าอยู่ในกรอบของความ ให้ซึ่งกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกันให้ความรู้สึกที่ดีต่อกัน ใครเจอปัญหาแล้วเข้าไปช่วยกันเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก โดยเฉพาะในเครือข่ายที่เกิดจากคนที่ไม่รู้จักกันมาก่อน นะครับแล้วค่อยๆรู้จักกันค่อยๆรู้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันถ้าเรามีแกนกลางแบบนี้จะดีมากเพราะฉะนั้น ที่ผมกล่าวถึงยาวเนื้อหาแค่สั้นๆครับก็คือเมื่อ สี่ห้า สัปดาห์ สี่ห้า เดือนที่ผ่านไปเนี่ยผมผมพบกับพี่สริยาที่แกรู้จักผมมาก่อนแล้วเพราะผมเคยทำงานบริษัทหนึ่งตั้งสามสิบปีแล้วแกก็เป็นสมาชิกอยู่ที่นั่นด้วย อาจารย์พี่แต้วก็คุยกับผมเรื่องนี้แหละครับเรื่องเราจะสร้างระบบตรงนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนเนี่ย เป็นผู้ที่ใช้คุณธรรมในการที่เหมือนบริษัท บริษัทยักษ์ใหญ่ในในโลกนี้หรือบริษัทในเมืองไทยก็มักจะพูดว่าใช้ธรรมะที่ธรรมาภิบาลนั่นแหละนะครับในตลาดของหลักทรัพย์ต่างๆจริงๆนั่นก็มาจากคำสอนถ้าลงไปลึกๆจะเห็นผมก็เลยค้นพบว่าจริงๆแล้วคำสอนของชายผู้นี้ที่ สองพัน กว่าร้อยปีสังเกตพอผมลบคำว่า พระพุทธเจ้าออกไปแล้วใช้คำว่าชายผู้นี้เนี่ยท่านจะรู้สึก อาจจะรู้สึกดีขึ้นแล้วอ๋อจริงๆท่านก็เป็นบุคคลธรรมดาเป็นมนุษย์ธรรมดานี่แหละครับเกิดแก่เจ็บตายแต่ท่านค้นพบคำว่าเกิดแก่เจ็บตายและเข้าใจมากกว่าเราก็เลยมาพยายามสอนเรื่องนี้ว่าอย่าไปทุกข์กับมันมากเลยเราไม่รู้หรอกพรุ่งนี้จะเป็นยังไง อดีตเรารู้แต่เราก็ผ่านมาแล้วทำอะไรไม่ได้เราต้องอยู่กับโลกปัจจุบันให้มีความสุขที่สุดนั่นนั่นคือคำสอนโดยประมวลรวมเนี่ยผมเห็นพี่แต้วมาสอนเรื่องพวกนี้แล้วผมก็คิดตามฟังแล้วก็คิดตาม ลบล้างความคิดผมที่ผ่านมาหลายปีที่ผมดูแลดูแลทำงานกับฝรั่งอเมริกายุโรป เมืองจีนเนี่ยผมทำงานกับ กับเรียกว่าเจ้าของทุนเนี่ยมามาใหญ่ๆเนี่ยหลายบริหลายหลายประเทศพอสมควรแต่ส่วนใหญ่จะมาจากอเมริกาทั้งหมด อยู่สามประเทศนี้แหละครับสามพื้นพื้นทวีปนี้แหละยุโรป อเมริกาแล้วก็ที่เมืองจีนนะครับ ค้นพบว่าจริงๆคำสอนที่เขาบอกว่าห้ามพูดเรื่องเรื่องศาสนาเป็นเรื่องจริงแต่ เขาไม่รู้จริงว่าคำว่าศาสนามันมันหมายถึงคำสอนมากกว่า เขาไม่ได้ห้ามพูดคำสอนนะฮะเพราะเขาไม่รู้หรอกว่าคำสอนที่ดีจากพ่อแม่คนไหนเป็นเรื่องที่ดีเขาก็เขาก็ไม่ได้บอกห้ามพูดเรื่องคำสอน เมื่อผมเห็นอย่างนี้ผมก็เลยบอกพี่แต้วพี่แต้วตั้งกลุ่มแล้วตอนนั้นจิตประภัสสรมีคนอยู่แค่ไม่กี่คนเองตอนแรก สามสี่ คนมั้ง ผมก็กระโดดเข้าไปร่วมด้วยเป็นหนึ่งในผู้ฟังแล้วก็คิดตามแกเออจริงด้วย ขนาดผมใช้ชีวิตมาปัจจุบันนี้ก็อายุไม่น้อยแล้วนะฟังเสียงก็รู้ว่าแก่แล้วเนี่ย <laughs> ก็ ก็รู้สึกว่าเอ๊ะ เรายังเรายังเข้าไม่ถึงแก่นบางเรื่องทำให้ชีวิตเราเนี่ยยัง ยังเกิดความทุกข์ในใจบางส่วนทุกวันนี้ผมก็ไม่ได้บอกผมหายทุกๆเรื่องนะครับ เรายังเป็นปุถุชนธรรมดาเรายังไม่ถึงขนาดต้องไปนิพพานหรอกครับเอาเอาว่าเราเราไม่ได้ตัดทุกเรื่องเราก็ยังมีความสุขบ้างแต่ทุกข์น้อยลงอันนี้คือแก่นที่ พี่แต้วกำลังจะบอกทุกคนก็คือ ให้ทุกข์น้อยลง นะครับเพราะเราต้องทุกข์แน่ๆถ้าไม่ทุกข์เราจะรู้ไงว่าสุขเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเราต้องทุกข์น้อยลงให้ได้นี่คือสิ่งที่ที่ผมเห็นในจิตประภัสสร แล้วผมก็มีความสุขขึ้น รวมทั้ง จิตใจในการให้ของผมก็มันก็ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมตอนแรกที่ผมสร้างให้ผมก็ต้องการอยู่แล้วเอากำไรไม่สูงอย่างที่บอกเปอร์เซ็นต์กำไรแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองอยู่ได้ยังไงเราอยู่ได้ครับเพราะว่าผมโทรหา partner ผมคือคุณเกรนที่เปิด เปิดบริษัทเครือข่ายเนี่ยสองบริษัทคือ Synergy กับ Agel เนี่ยทั่วโลกหกสิบประเทศทั่วโลก ถ้าทำแบบเดิมเขาไม่เอาด้วยครับเขาบอกปัจจุบันเขาทำงานร่วมกับ Amazon ขายเยอะมากแล้วได้ได้สิทธิพิเศษมาคือในการขนส่งสินค้าจากอเมริกาไปทั่วโลกได้เกินห้าสิบประเทศ ก็ตอนนี้มาร่วมมือกับไฮร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเป็น partner เราด้วยนะครับเป็นผู้ถือหุ้นเราไม่ใช่ partner ธรรมดาเป็นผู้ถือหุ้นจ่ายเงินให้ผมเลยซื้อหุ้นผม น่าน่าแปลกใจไหมคุณเกรนเนี่ยคือเจ้านายเก่าผมนะฮะ สมัยก่อนใครจะไปจ้างแกต้องเสียตังค์ทำงานแต่ผมให้แกมาเป็น partner ผมได้ตังค์จากแกครับแกมาซื้อหุ้นผมเพราะคำเดียวที่เพราะผมเล่าให้แกฟังว่าผมจะทำไฮรูปแบบไหน ไฮจะเป็นรูปแบบบริษัทที่จะไม่มีคำว่าขาดทุนครับ กำไรน้อย หรือกำไรมากจากยอดขายเท่านั้นแต่ไม่มีคำว่าขาดทุนไม่ว่าเราจะขายได้ขนาดไหนเราก็ไม่ขาดทุน ผมสร้างระบบขึ้นมาแบบนี้ครับระบบซึ่งจะทำให้เป็น เป็นผู้แนะนำหรือผู้สปอนเซอร์ของทุกๆคนด้วยระบบซึ่งผมไป โฟกัสอยู่ที่บนมือถือเป็นหลักเพราะผมรู้ว่ามือถือเนี่ยเขาเครือข่ายให้ทั่วโลกแล้วไม่รู้คนกี่แสนล้านคนที่ถือมือถือมันเป็นเครือข่ายที่เขาเชื่อมให้เราอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น เป็นไฟเบอร์เป็นอินเทอร์เน็ตเป็น เอ่อเป็น satellite อะไรพวกนี้เขาเชื่อมโยงให้เราหมดแล้วทำไมเราถึงไม่ใช้ประโยชน์ให้สูงสุดล่ะเขาลงทุนกันไม่รู้กี่แสนแสนล้านไปแล้วกี่ล้านล้านแล้ว ถ้าใครยังไม่คิดเรื่องนี้ออกผมว่า ก็ก็ไม่ถูกแล้วล่ะเพราะเขามีระบบให้เราอยู่แล้วทำไมไม่ใช้ให้เป็นประโยชน์ เหมือนที่เขามีเอ่อเรื่องอะไรครับมีอากาศให้เราใช้เป็นธรรมชาติอยู่แล้วทำไมไม่หายใจให้เป็น หายใจให้เป็นมันมันขจัดโรคภัยได้เยอะก็ไปเรียนรู้ในห้องจิตประภัสสรหรือดูแลสุขภาพโดยรวมตอนเจ็ดโมงเช้าสภากาแฟของอาจารย์นงรัตน์ได้ซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยทุ่มเทมาก ทั้งทั้งที่ยังไม่ไม่ได้อยู่ในสายงานตัวเองไม่ได้อยู่ใต้ตัวเอง ที่ผ่านมาหมายถึงตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะครับท่านก็สามท่านก็เป็นยินดีทำให้อันนี้เราวนกลับมาที่คำว่าให้ของไฮนี่แหละครับ ผมเจอพี่แต้วพี่แต้วก็เลยคุยเรื่องนี้ผมบอกเอาเลยพี่แต้วทำเลยเพราะผมรู้มันจะช่วยทำให้เรามีความสุขมากขึ้น แกก็ลงมือทำงานวันหนึ่งแกก็มาหาผมแล้วบอกว่าแกก็ให้ข้อมูลผมว่าตอนนี้พี่หาทุนมาให้ได้นะ เพื่อขจัดปัญหาให้กับสมาชิกของไฮ แกเคยตอบแล้วครับว่าว่าทำไมถึงเลือกไฮวันนี้ผมไม่ตอบแทนแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าแกเลือกไฮเพราะแกมองแล้วว่าไฮเป็นบริษัท ที่น่าจะเหมาะสมในการไปช่วยผู้คนได้จากเจตจำนงของผมที่ก่อตั้งไม่เอากำไรสูงอยู่แล้ว แล้วก็พยายามและผมมีเครือข่ายอยู่ทั่วโลกอยู่แล้วมีคุณเกรนมาช่วยมีคุณลอเรนซ์มีอาร์เตอร์มาช่วยโปรแกรมเมอร์ทั้งหมด ทุกคนทั้งหมดนี้มีค่าตัวสูงมากแต่ทุกท่านสามารถใช้งานได้โดยธรรมชาติโดยหลักการเลยเพราะก็เป็น partner ท่านไม่ต้องใช้โดยตรงหรอกครับมีอะไรมาเสนอผมผมก็ไปไปคุยพวกนี้หมดตอนนี้เรามีสินค้าอะไรเตรียมมาเยอะอันนี้คือเดี๋ยวอนาคตค่อยเล่าให้ฟังที่เราวางแผนเอาไว้นะครับนี่กลับมาคำว่าให้ครับ ทุกบริษัทอะที่เมื่อกี้ วิทยากรพูดถึงเรื่อง ทุกบริษัทก็อยากจะทุกคนก็อยากจะให้เป็นคนดี จริงๆผมเชื่อทุกบริษัทเป็นเหมือนกันหมดครับไม่ใช่เฉพาะไฮหรอกครับ คนที่ก่อตั้งเรื่องการตลาดทำเครือข่ายถ้าไม่ใช่ทำแบบ money game ไม่ได้มีเจตนาจะโกงใครเนี่ย เขาถ้าเกิดเขาไม่มีคำว่าให้หรือเป็นผู้ให้ในใจเนี่ย ผมว่าไปขายซิงเกิลดีกว่าไปขายเป็น trade นะครับเป็น trader เป็นอะไรอยู่ในตลาดดีกว่าเพราะกำไรสูงกว่าเยอะ เนื่องจากว่าลงทุนครั้งเดียวโฆษณาเยอะอาจจะโฆษณาไปห้าสิบล้านก็จ่ายครั้งเดียวแต่ให้อาจจะจ่าย ห้าพัน ล้าน ห้าหมื่น ล้าน ห้าแสนล้านในอนาคตก็คือจากคอมมิชชั่นทั้งหมดก็คือค่าโฆษณาที่ไม่มีจำกัด ถ้าเทียบกันแต่ของเขาโฆษณาครั้งเดียวขายได้เยอะเพราะฉะนั้นถ้าใครคิดจะขายสินค้าแล้วเอากำไรเนี่ยอย่ามาทำเครือข่ายครับ เครือข่ายมันไม่ได้กำไรตัวเลขมันจะเป็นเปอร์เซ็นต์คงที่มันไม่มีทางเยอะกว่านี้ แต่ถ้าเราทำพวกอย่างอื่นเนี่ยเราโฆษณาไปครั้งเดียวจ่ายไปต้อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายแต่เราจ่ายครั้งเดียว พอยอดขายมันติดแล้วเนี่ยไม่ต้องโฆษณาอีกเพราะฉะนั้นเครือข่ายมันเริ่มต้นจากคำว่าให้แน่ๆผมศึกษาเรื่องนี้มานานแล้วเพราะผมอยู่ในเครือข่ายมานาน แล้วก็ไม่เคยคิดจะทำสินค้าแบบไปขายปลีกขายอะไรไม่ยอมทำอย่างสเปรย์เนี่ยผมเห็นแต่วันแรกแล้วแต่ผมขายปลีกแต่วันนั้นผมกำไรคนเดียว รวยไปเยอะกว่านี้เยอะแยะ แต่ไม่มีความสุขที่อยากจะเห็นคนอื่นได้ได้รับสิ่งที่ดีไปด้วยเพราะฉะนั้นไม่ทำครับลูกน้องเก่าผมมาเป็นเจ้าของสินค้าตัวนี้ตอนที่คุยกับผม เขาก็พยายามยุให้ผมขายเป็นขายปลีกกำไรเยอะนะ นายบ้างป๋าบ้างเรียกผมผมบอกผมไม่เอาผมอยากจะให้ทุกคนมีอาชีพและเป็น partner กับผมตลอดชีวิตเขาและตลอดชีวิตผมนั่นคือนั่นคือจุดประสงค์ที่ผมสร้างพอพี่แต้วมาคุยเรื่องกองทุน อย่างที่ผมบอกครับทุกบริษัทมีความมีความอยากจะให้ทุกๆคนแหละผมเชื่อที่ทำเครือข่ายที่แบบถูกต้องนะครับ ก็อยากให้คนสร้างอาชีพคนอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ แต่ให้เนี่ยทำให้เห็นภาพชัดกว่านั้นเพราะเรามีกองทุนให้ด้วยถ้าเจตจำนงของพี่แต้วหรือของผม เรามองว่าไม่เอาดีกว่าเราไม่ต้องให้ทุกคนดีกว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องมาแจกแบบนี้หรือมาให้ทุกคนมีทุนในการเริ่มต้นแล้วคืนเราไอ้คำถามว่าคืนเนี่ยทำไมต้องคืนคำตอบง่ายๆครับเพื่อให้โครงการนี้มันยืนยาวต่อไปนานๆถ้าไม่คืนให้แล้วหมดไม่มีใครจะมีทุนได้ขนาด คนทั้งโลกได้แน่ๆเพราะเราก็ตั้งใจว่าอย่างเอาแค่คนไทย ถ้ามาทำกับเราสิบล้านคนลองนึกภาพเล่นๆนะฮะสิบล้านคูณได้สี่หมื่นเข้าไปมันเท่าไหร่แล้วฮะสี่แสนล้านล้านอะไรเนี่ยนะซึ่ง มันเป็นไปไม่ได้แน่ๆแต่ถ้ามีการคืนเนี่ยเราก็ใช้วงเงินที่มีอยู่ ซึ่งตอนนี้ก็สูงมากนะครับต้องบอกก่อนเราถึง เราถึงมีการประกาศว่าขอให้ส่งตารางเพิ่มเข้ามาได้เลยภายในสิ้นภายในคืนนี้ ภายในวันนี้เพราะอะไรเพราะเรามีกองทุนที่เยอะมากตอนนี้ ผมว่าลงเต็มเต็มเต็มที่ยังไม่ถึงห้าร้อยล้านเลยยังน้อยเกินไปเรามีทุนให้เยอะกว่านี้ครับ ถ้าใครส่งทันนะฮะสามร้อยสี่สิบรายชื่อส่งมาได้ในเทมเพลตเดียวส่งมาเลยครับ ตอนนี้ยังไม่ยังไม่จำกัดเลยตอนแรกเราคิดว่าทุนเรามีจำกัดไงครับเราก็เลยจำกัดไว้ แต่พอดีเมื่อสองวันที่แล้วมีการคุยเรื่องกองทุนเรียบร้อยแล้วมีการอนุมัติมาเยอะมาก เยอะมากสำหรับผมเลยนะครับซึ่งผมก็เชื่อว่าเยอะมากสำหรับท่านด้วยก็คือวันนี้ถ้าจะมีคนเข้ามาสัก เอ่อสัก เป็นแสนคนหรืออะไรเงี้ยผมว่าเป็นไปได้นะครับต้องบอกก่อนว่าทุนเรามีสำรองไว้เป็นไปได้ ฉะนั้นก็ช่วยกันครับ ให้เป็นบริษัทที่ใช้คำว่าให้ได้จริงๆเพราะเราให้แม้กระทั่งการลงทุน นะครับแต่ก็ไม่ได้อยากให้เป็นจุดขายนี้จนลืมภาพของไฮที่ดีนะครับว่า ว่าว่าเวลาวันหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่าจะเกิดปรากฏการณ์คือคนเข้ามาเร็วมากกองทุนอนุมัติไม่ทัน เมื่ออนุมัติไม่ทันคนไม่รู้ว่าไฮดียังไงก็เลยรออยู่นั่นแหละรอไปรอมาธุรกิจของทุกท่านก็จะชะลอไปด้วยแต่ถ้าทุกคนรู้แล้วหาคนที่เขาไม่ต้องการไม่ต้องการความช่วยเหลือท่านก็สามารถนำไฮไปแนะนำเขาได้ว่าไฮนอกจากสินค้าที่ดีไปได้ทั่วโลกแล้ว จิตจิตเราให้แล้วยังไม่พอเรามีเรื่องการสอนให้คนเนี่ยมีความรัก ในเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน นะครับในการเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันถ้าท่านเห็นทำให้มันเห็นตรงนี้ได้ชัดเจนเนี่ย คนคนอีกมากมายที่ไม่ต้องการใช้ทุนก็จะเข้ามาร่วมกับท่านเจ้าของธุรกิจใหญ่ๆก็จะมาเข้าร่วมกับเราไม่ได้เพราะเรื่องเงินแล้ว แต่เขาอยากเป็นผู้ที่จะให้พร้อมกับพวกเรานะครับและผมฝากไว้เลยนะครับ ไม่ใช่จะส่งในอนาคตหลังวันที่หนึ่งเมษายนท่านจะมีสองลิงก์ผมเริ่มพูดเรื่องอนาคตแล้วนะครับ ในอนาคตนี้ท่านจะมีสองลิงก์ลิงก์หนึ่งเป็นลิงก์ปกติที่เราใช้อย่างทุกวันนี้อีกลิงก์หนึ่งเป็นลิงก์สำหรับการแนะนำคนเข้ากองทุน นะครับซึ่งการแนะนำคนเข้ากองทุนท่านก็ดูความเหมาะสมเอาว่าคนที่ท่านเนี่ยไปช่วยเขาต้องการความช่วยเหลือนะครับคนเราต้องการความช่วยเหลือเขาถึงอยากได้นะครับถ้าเขาไม่ต้องการไปยัดเยียดไม่มีใครอยากได้ อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมอยากฝากทุกท่านนะครับเรามีการเตรียมการท่านไว้ไว้อะไรบ้างก็อย่างที่บอกครับเรามี partner หรือหุ้นส่วนของผมเนี่ยซึ่งเป็นระดับโลกทั้งนั้นเนี่ยมาช่วยกันโปรแกรมเมอร์ถ้าไม่ต้องห่วงครับพัฒนาโปรแกรมตลอดเวลาเพราะเราไม่ได้เขียนด้วยอาร์เตอร์คนเดียวครับเขียนด้วยกลุ่มของโปรแกรมเมอร์สิบกว่าคน นะครับเรามีจ้างทั้งอินเดียออสเตรเลียเมืองไทยก็มีนะครับ ท่านไม่ต้องมาเสียเงินจ้างพวกนี้เลยนะครับแต่ท่านมีรายได้สูงเท่าไหร่นั่นคือค่าจ้าง ท่านยิ่งมีรายได้สูงเท่าไหร่ก็แปลว่ายอดขายเยอะยอดขายเยอะก็มีกำไรสูงขึ้นนี่คือค่าจ้างที่พวกเขาจะได้ครับรวมทั้งคุณเกรนด้วยคุณเกรนก็ไม่ได้มีการตีเงินเดือนตัวผมเองก็ไม่ได้มีการตีเงินเดือน นะครับนั่นคือผมบอกแล้วเรามีเจตนาอยากจะให้ถ้าผมตีเงินเดือนเมื่อไหร่บริษัทนี้จะมีคำว่าขาดทุนเมื่อนั้นถ้ามีคำว่าขาดทุนเมื่อไหร่มันจะมีคำว่าเลิก นะครับอย่างที่ท่านเคยเห็นในตลาดหลักทรัพย์มาเปิดขายตรงเมืองไทยต้อง สี่ห้า บริษัท ทำไมเลิกล่ะเลิกเพราะเขาขาดทุนครับไม่ใช่เลิกเพราะไม่มีเงินต่อนะครับเพราะตลาดหลักทรัพย์มีเงินให้เยอะแยะแต่เขาเลิกเพราะเขาขาดทุนครับ ในไฮไม่มีคำว่าขาดทุนเพราะนั้นจะไปได้ยาวเรามีการเตรียมการพวกนี้ไว้ท่านหมดแล้วนะครับไม่ว่าคุณเกรนที่มีความคล่องตัว มีความรู้มีความชำนาญในการเปิดบริษัท ไปแล้วทั่วโลกเนี่ยสองรอบเลยนะฮะรอบละหกสิบประเทศทั่วโลกเนี่ยสองครั้ง ผมถึงเชิญมาเป็น partner เพราะผมต้องการให้คนไทยเป็นต้นแบบจากเมืองไทยแล้วขยายธุรกิจไฮไปทั่วโลก ต้นแบบหมายถึงเราจะไม่เปิดสายงานต่างประเทศเพิ่มแต่จะเปิดมาอยู่ใต้ทุกท่านเนี่ยใต้ใต้คนไทยทุกคนที่อยู่นี่แหละครับผมไม่รู้จะอยู่สายไหนอยู่ที่ทุกท่านจะไปสปอนเซอร์นะครับ สินค้าเราเตรียมการที่จะเอาสินค้าจากอเมริกามาบริการท่านในเดือนเมษาเช่นเดียวกันสั่งแล้วต้องคอยไม่เกินสิบวันท่านจะได้รับสินค้าบวกภาษีบวกอะไรแล้วราคาต่ำครับไม่ต้องห่วงเพราะเราไม่ได้เอากำไรเยอะด้วยแล้วเปิดคุณเกรนได้สิทธิพิเศษมาจากอเมซอนด้วย ในโลกนี้มีไม่กี่คนครับที่ได้สิทธินี้และเผอิญหนึ่งในหนึ่งในไม่กี่คนในโลกนี้กลับมาเป็น partner ของเราครับที่จะช่วยให้เราขยายตลาดไปได้ทั่วโลกด้วยการนำส่งสินค้าตรงจากอเมริกาไปถึงไปถึงทุกประเทศอื่นๆรวมทั้งเมืองไทยด้วย ไม่เกินสิบวันก็จะได้รับสินค้าส่งทางอากาศหมดนะครับไม่ได้ส่งทางเรือด้วย แต่ค่าใช้จ่ายถูกมากครับผมเช็คราคาเช็คค่าภาษีต่างๆที่มาถึงเมืองไทยแล้วต่ำแต่เราคงไม่ได้ทำอย่างนี้ตลอด พอมันเติบโตไประยะหนึ่งสินค้าขายดีเราจะจดอย.แต่ละประเทศด้วยเพราะว่าไม่ว่าประเทศไหนก็ไม่ชอบหรอกที่เอาสินค้าที่อื่นมาโดยไม่ผ่านอย.เพราะนั้นเราจะทำให้ในอนาคตอันใกล้นะครับเมื่อเมื่อแต่ละประเทศเติบโตขึ้น ส่วนเรื่องระบบ จากวันนี้เป็นตัวลักษณะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเว็บขยายงานต่อไปจะกลายเป็นแอปพลิเคชันครับเป็นแอปเหมือน ไลน์ เหมือน Facebook ที่ท่านโหลดมาเป็นแอปนะครับที่ไม่ได้ไปเปิดในในในอินเทอร์เน็ต นะครับไม่ได้เปิดโดยผ่านเบราว์เซอร์แต่เป็นตัวแอปที่อยู่บนหน้าจอท่านนี่แหละ สิ่งหนึ่งที่มันแตกต่างแน่ๆคือมันจะมีสัญญาณเตือนนะครับเตือนต่างๆเขาเรียกว่า warning เข้ามา notification อะไรต่างๆวิ่งเข้ามาท่านจะได้รับการเตือนตลอดว่ามีคนเข้ามาแล้วนะในองค์กรท่านอีกคนนึงคนที่สามแสนของท่านอะไรเงี้ยจะมีการเตือนหมดมียอดซื้อมาจากคนที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบสอง ลำดับนั้นของท่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีการเตือนเข้ามาหมดแล้วท่านก็ดูใน report ได้ด้วย นะครับดูใน report ได้ นั่นงานหลักของเราคือการขยายเซิร์ฟเวอร์ทำระบบให้ดีสุด นะนั่นคือสิ่งที่เราเตรียมแผนให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสินค้าจากคุณเกณฑ์จากอเมริกาจากทั่วโลกโดยคุณลอเรนซ์เข้ามาช่วย อย่างเราโชว์สินค้าตัวหนึ่งในวันงานที่สิบเจ็ดท่านก็จะเห็นภาพแล้ว ส่วนเรื่องของไอเดียต่างๆทั้งหมดผมเป็นคนจัดการเป็นคนสรุปทั้งหมดซึ่งผมก็เชื่อประสบการณ์หลายปีที่ผ่านมา เอ่อเห็นเห็นเห็นและเห็นเห็นทั้งลบเห็นทั้งบวกมาเราจะพยายามทำให้บวกที่สุดอยู่ในไฮ โดยท่านเป็น partner ของผมในการขยายงานใช้ระบบเราให้มากที่สุด นะครับเพราะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องสินค้าว่าจะมีแค่วันนี้เหรอไม่ใช่จะมีอีกมากมากมายมหาศาลอยู่ในระบบของเรา ท่านจะไปซื้อขนมจีนกินสักจานหนึ่งต่อไปก็ใช้ตัวเจมเราไปแลกได้ผมกล้าพูดอย่างนี้จริงๆครับ ระบบที่เราเตรียมไว้เยอะแยะนะครับ วางแผนกับโปรแกรมเมอร์ไว้ตั้งแต่วันแรกที่คิดกันแล้วภาพใหญ่ๆที่เราต้อง เอ่อ ภาพใหญ่เราเราคิดไว้หมดแล้วว่าเป็นยังไงตอนนี้ก็ลง detail ก่อนหน้านี้เคยเคยเตรียมการไว้ว่าห้าปีถึงจะทำเสร็จ ตอนนี้ตั้งใจว่าแค่ภายในปีเดียวเนื่องจากเรามีกองทุนเข้ามาช่วยทำให้เราสามารถทำงานได้ล่วงหน้าเร็วเร็วกว่าเร็วกว่าความที่เราวางแผนไว้จากที่ที่ประสบการณ์ผมเชื่อว่าห้าปีเราถึงจะทำได้สมบูรณ์ แต่ตอนนี้ผมเชื่อว่าภายในหนึ่งปีเราทำได้แล้วอย่างเรื่องสินค้าอย่างเงี้ยตอนนี้ผมก็ไปสั่งโรงงานต่างๆเพราะเรามียอดขายรอไว้แล้วเยอะมากเลยครับ เอากองทุนมาคิดอย่างเดียวเราก็รู้แล้วคนเยอะ วันนี้อาจจะท่านอาจจะเหนื่อยนิดนึงไปคุยกับใครมันจะจริงเหรอมันจะใช่เหรอ เดี๋ยวหลังหนึ่งเมษาผมว่าหัวกระไดถ้าพูดภาษาบ้านเราหัวกระไดท่านไม่แห้งหรอกครับมีแต่คนเข้ามาหาท่านเตรียมการให้ดีครับพูดเรื่องให้ให้ชัดเจนพูดให้ถูกต้อง โดยนำคำว่าคุณธรรมนำธุรกิจนะครับ บริษัทเป็นผู้ให้จริงๆให้ให้แม้กระทั่งทุนนั้น ท่านต้องแม่นเรื่องพวกนี้ไม่ใช่คุยแต่ทุนอย่างเดียวมาเถอะมาเถอะมารับทุนได้เลยไม่ต้องทำอะไรหรอกไม่ใช่นะถ้าอย่างนี้ธุรกิจจะไปไม่ได้แล้วก็จะก็จะชะงัก เหมือนกยศครับท่านรู้จักกยศใช่ไหมครับกองทุนเพื่อการศึกษา รัฐอุตส่าห์มีน้ำใจให้เพื่อให้ทุกคนเนี่ยจบแล้วไปหางานทำแล้วก็เอาเงินมาคืนกองทุนได้คำตอบมันไม่เป็นอย่างนั้นสิครับเพราะว่าหางานไม่ได้พอหางานไม่ได้ก็เลยคืนเงินไม่ได้แต่ของเรามีธุรกิจมีงานรองรับไว้ให้แล้วเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ากองทุนเราอ่ะจะไม่เจอปัญหาแบบกยศ เขาทุกคนเนี่ยเห็นเห็นเงินเห็นรายได้ก็จะเกิดความเข้าใจมากขึ้นเปิดหูเปิดตามากขึ้นก็จะวิ่งออกไปหาไปแนะนำคนไปนำสิ่งดีๆไปให้คนอื่นเพิ่มขึ้นอย่าลืมนะครับไม่ได้เอาเขามาเอาประโยชน์เราเอาสิ่งที่ดีไปให้เขาเพราะนั้นไม่ต้องอายใครไม่ต้องเขินใครครับผมอยากให้ทุกท่านภูมิใจในความเป็นไฮ และทุกคนที่อยู่ข้างนอกรู้จักไฮก่อนที่ท่านจะไปบอกด้วยซ้ำนี่คือเป้าหมายที่เราจะทำ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีความมีความอยากจะเหมือนเหมือนอยากจะเข้าบริษัทใหญ่ๆอยากจะเข้ามาร่วมงานด้วยนะคือสิ่งที่ plan ที่ผมสร้างกะจะสร้างแบรนด์ของไฮให้เป็นอย่างนั้นให้ได้นั่นก็คืออนาคตทุกท่านนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมใช้เวลาพอสมควรนะครับ ซึ่งผมมีเนี่ยมีโทรเข้ามาตลอดเวลาที่ผมต้องตอบคำถามอะไรหลายๆเรื่องหมายถึงผมมีนัดนัดอื่นด้วยขอบคุณมากๆพี่ตู่ที่ให้โอกาสผมได้มาพบกับทุกท่านและขอบคุณทุกท่านนะครับห้องประชุมผู้นำวันนี้ของทุกท่าน ผมเชื่อว่าจะนำไฮไปด้วยกันไปเป็น ธุรกิจของครอบครัวท่านไปช่วยคนทั้งโลกครับไม่ได้ช่วยแค่เมืองไทยนะครับให้ทุกคนมีอาชีพที่ดีมีจิตใจแห่งการให้มีความรักซึ่งกันและกันผมฝากให้ไว้ในอ้อมอกทุกท่านด้วยนะครับผม <laughs> ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ